สวัสดีค่ะภู พิค เมืองหละปูนค่ะ รู้ไหมคะว่าเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดื่มกาแฟเข้าไปเลยเนี่ยมันไม่ส่งผลต่อร่างกายเลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านะคะ ไม่ควรจะดื่มกาแฟหลังจากตื่นนอนทันทีค่ะ เหตุผลเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนนะคะ ใครเป็นเหมือนดิฉันบ้างไหมคะ ตื่นนอนขึ้นมาร่างกายก็ต้องการคาเฟอีนเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าถ้าเราตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดื่มกาแฟเข้าไปเลยนะคะ มันไม่ส่งผลอะไรต่อร่างกายเราเลยค่ะ เพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟนะคะ จะไปทำงานทับซ้อนกับฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าคอร์ติซอลค่ะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะสูงมากตอนที่เราตื่นนอนใหม่ๆเลยค่ะ และเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการลดระดับลงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟที่สุดนะคะ ก็คือหลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้ว 2 ชั่วโมงค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ และงานวิจัยยังบอกอีกนะคะว่าใน 1 วันนะคะ เราควรได้รับคาเฟอีนอย่างน้อยไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ หรือคิดง่ายๆนะคะ ไม่เกิน 2 แก้วต่อวันนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาดื่มนะคะ แก้วสุดท้ายค่ะ ให้ห่างจากเวลานอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เจ้าตัวคาเฟอีนค่ะ จะไปรบกวนในการทำงานของสารเมลาโทนินนะคะ จะทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองค่ะ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออลำพูนเนอเจ้า